รถปีกว่าราคาหายไปเกือบ 200,000 วันนี้ FC รับได้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้เอาไว้ให้คุณภรรยาใช้หรือว่าใช้เอง หรือว่าใช้ในการครอบครัววันนี้น้องมี แบบตัวเด็ดตัวโดนมาให้ FC เลยครับผมนะเพิ่งมาถึงเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนนะ FC นะเพิ่งซื้อเข้ามาครับผมนะสำหรับคันนี้เลย isuzu D-Max 1.9 SDA ย้ำว่าตัวนี้เป็น SDA นะ มีจอมีกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับ น่าจะเหมาะกับใครที่ยังขับรถถอยหลังไม่ค่อยเป็นเนาะตัวนี้มีมาให้พร้อม แล้วบอกเลยว่าหล่อไม่พอนะพี่นะ ออปชั่นให้มานี่คือจัดเต็มมากอ่ะพงแผ่นเพจนะ ยังอยู่ชัดเจนพลาสติกยังอยู่ครบนะน็อตเดิมนะ รายละเอียดไม่ต้องเก็บเยอะนะครับคันนี้บอกเลยว่าขอแค่ขัดสีเคลือบเงาลงอ่ะนี่คือสวยแล้วนะครับยางนะเอาไปใช้งานยาวๆนะยางเป็นยางปี 2023 ล้อแม็กลายใบพัดแบบนี้แถมให้นะ FC นะ นี่เลย ย้ำใครกำลังมองหารถบ้านมือเดียวป้ายแดงคันนี้น้องแนะนำเลยเจ้าของเป็นผู้หญิงอายุแค่ 40 กว่าปีเท่านั้นเองขับรถเท่มากเลยนะ นี่นะ รถเดิมไม่เคยทำสีพี่ตัวนี้ย้ำอีกทีว่าตัวนี้เป็นตัว SDA นะกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะครับ และเลขไมล์วิ่งไป 26,000 โล FC จ๋ารถไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้นะ ย้ำคันนี้ D-Max เกียร์ออโต้ SDA นะ ใครกำลังมองหารถใช้งานอยู่ คันนี้บอกเลยวิ่งไปแค่ 20,000กิโลราคาหายไปแล้วแสนกว่าบาทพี่ ใครที่สนใจคันนี้อย่าลืมนะทักเข้ามาที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีได้เลยครับผม